มาครับพี่น้องมันตำตีนไก่ครับพี่น้องบื้อมีแต่ตีนใหญ่ๆครับพี่น้องมันนี่พร้อม เขียม่วงพี่น้องมันนี่สายบัวครับแม่
นั่นปานใด ฮ้อนในอยู่
ตอนนี้ครับ
ว่ามัน แก้ร้อนในได้ดีแล้วว่า กินเบิ่งเด้อค่ะ
มาครับพี่น้องครับตำตีนไก่บุบบับลงไปบู๊ เลยเฟลาดฟาดพี่น้องก็ตีนนี่ไงครับมาเด้
ไข่ไก่
อ
ไข่ไก่
มาพี่น้องมาแซ่บๆมาครับ สวัสดีครับมิตรแดนแฟนติกันหอดสู้ขุสุคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ๋ยจุผักจ้ะ
มาครับพี่น้องมันตำตีนไก่ครับพี่น้องบู๊มีแต่ตีนใหญ่ๆครับพี่น้องมันนี่พร้อม เขียม่วงพี่น้องมันนี่สายบัวครับแม่ สลัดเนี่ยก่อน
มื้อนี้ก็คือเป็นเมาๆแท้
เคลื่อนพักยังก่อนเหรอ
ฮะ
อืมไหม
สลัดหั่นล่ะ
มาเด้อพี่น้องครับเพื่อให้กินข้าวกินน้ำหาปลาขาวปลาปลาครับมันบู๊ยบักเขียเขียแม่พี่น้องเลย
เขือเทศราชินี
อันนี้ อันนี้ว่าแม่นนั่น บักทั่วพญาหำบ้านนั้นมาฝายเด้อครับอันนี้บักทั่วพญาหำบ้านเทโกก มาครับมาแซ่บๆกันครับมันกินข้าวกินน้ำหาปลาขาวปลาปลากินน้ำกันเด้อพี่น้องเลยทำตีนไก่เน้นๆครับพี่น้อง ผักครับ
มันนั่งเป็นเพื่อนในปุ๋ยจุเด้พี่น้อง
ได้แก่ มาพี่น้องมา
กินได้บ่นั่นปานใด ฮ้อนในอยู่ สอมเจ้า
อื้อหือ
ขอบคุณยายนางเด้อจ้ะเราโทรมาบอกว่าคันฮ้อนในให้ ให้กินยา
อืมครับพี่น้องกรอบ
เขากุย
อืม
บ่รู้ว่าทางพุ่นมีบ่พะนะเลาว่า
โอ้แซ่บๆพี่น้อง ขาไก่กับพ่อยดีพี่น้องเลย หยำกรุบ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  ปวดหืม ตอนนี้ครับ หืม
พี่น้อง มันแซ่บอยู่จ้ะแต่ว่า แสบปาก ยายนางแล้วก็ ว่ามัน แก้ร้อนในได้ดีแล้วว่า
หืม
กินเบิ่งเด้อค่ะ
โอ้ ครับ เป็นตีนนะพี่น้องเลย อืม
ครึมๆไม่ต้องฝนสิตก มันขึ้นตกเนี่ยเนาะ ขออภัยพี่น้องด้วยกินบ่นั่นปานใด แต่มันก็แซ่บอยู่ เบิ่งให้ปุ้ยโลด แซ่บบ่
เหนียว
รู้ดีรู้ดีจ้ะ ถามว่าแซ่บบ่
เลือด
ตอบไปตรงคำถามนะ
อืม
ของเจ้าเลย เจ้าสิแกะแล้วเด้อพี่น้องตีนไก่ แกะ จะมาสิเลี้ยวย่างขึ้น
สายบัว
เทียดแซ่บค่ะ
เผ็ดดูพี่น้องแซ่บ
ข้างหลังก็ถองมาแล้วจ้ะ
นึกคึมครับ
ติดตกใส่อั่นเขาดอกคนดีๆเนาะ
ตอนตากเขานี่แล้ว
ใจบ่ดีเด้
สิหอบประดัง
ยามเราตากข้าว
ฮอนอยู่เนี่ยหอบประดัง
ปีกายมันห้ามบ่
ห้ำ ห้ำเขาไง
อืม
เกิดนอกมาแล้ว ไก่
ของลุง
อ่า
หนาพุ่น มันบ่ได้ตากอั่น ข้าวกรีดเนาะ มีเรื่องกันก็ญ้อนตากถนนนี่ตั่วพี่น้อง มันก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเนาะ ตากถนน มันต้องเว้นเว้นให้รถเพิ่นได้แล่นนำ
ตากเล่นเดียวครับก็จะตากสองเล่น
ตากสอนสองเลนคันเพิ่นเหยียบก็
เดี๋ยวเพิ่นเหยียบไปพี่น้อง
<laughs> ก็สิว่าเขา บุญคุณข้าวน้ำมันก็แม่นเดะพี่น้องแต่ว่าถนนเพิ่นก็ต้องแล่น รถก็ต้องแล่นต่างคนต่างต้องเห็นใจกัน
นั่น
จงปล่องให้เพิ่นแล่นนำ คันอยากตากแบบ อยากตากอีหลีมันบ่มีหม้องตากอีหลีคันเพิ่นเหยียบก็อย่าไปว่าเพิ่นเด้อพี่น้อง
ตากเราได้เงินกลับไปลงสีพี่น้องให้เพิ่นตากเอา
ไปตากอยู่โชคเจริญ
มา แห่งดีครับ อื้อหือ
ตากฝนเพิ่นก็บ่จมดอกนั่น <laughs> รถเพิ่นหลาย คนเพิ่นหลาย ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน แซ่บ
อืมครับ
กินไปกินมาก็เซาอั่นเจ็บ มันสิแสบช่วงแรกแรก
นะ
แล้วบัดนี้ อือก็ <coughs> สมัครน้ำมันบ่เคย
ช่วยจะเอาดูออกได้แต่ละอันพี่น้อง เติมหนึ่งเลยเด้อ
มา ออกมาเมื่อกับแม่ เพื่อเทศแจ่เผ็ด
โอ้ เผ็ด ซื้อมากรอบพี่น้อง เอาจากไหนก็ขอขอบคุณขอบคุณด้วยครับอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องติดตามที่ชมครับ บ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสำหรับคลิปนี้ครับ
หืม
ไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่เด้อพี่น้องโชคดีความสุขครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้
เนื้อหันเน่า
ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
อืม